สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามีข่าวร้ายมากๆนะครับผมของวงการ comic นะครับและวงการหนังภาพยนตร์ Marvel เนี่ยมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบเอาไว้นะครับ เพราะว่าเรื่องราวในวันนี้เนี่ยนะครับผมมันคือการแจ้งการเลื่อนฉายและปรับกำหนดการหนังต่างๆของ Marvel ออกไปจนหมดเลย จากที่เราเคยได้เดาเอาไว้ในคลิปก่อนนะครับผมว่าเราเนี่ยนะครับน่าจะได้ดู Black Widow ในปีหน้า เพราะตอนแรกเนี่ยดูเหมือนว่าจะเลื่อนเป็นปลายปีถูกไหมแต่ผมคิดว่าโอ้โหดูจากสถานการณ์ทั่วโลกแล้วเนี่ยปลายปีนะครับผมไม่มีวี่แววว่ามันจะได้ฉายเข้าในโรงได้เลยครับดูจากรายได้ของหนังก่อนๆที่ลองฉายมา แล้วยิ่งมู่หลานเนี่ยนะครับมาตกขมำคว่ำเขมรเนี่ยคือเรียกได้ว่ามู่หลานเนี่ยเจ๊งสุดๆไปเลยนะครับก็ทำให้ Marvel เนี่ยนะครับผมต้องคิดใหม่เลยทีเดียวว่าเขาจะลงเมื่อไหร่ และตอนนี้นะครับก็ได้มีการประกาศวันลงฉายแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งมันแย่กว่าที่ผมคิดเอาไว้เยอะมากๆเลย ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าต้นปีหน้าก็คงจะได้ดูกันแล้วนะ Black Widow เนี่ยปีนี้ก็คงเป็นปีที่ไม่มีหนังฮีโร่ไป แต่กลายเป็นว่าต้นปีหน้าเนี่ยนะครับผมเราก็จะยังไม่ได้ดู Black Widow นะครับ เพราะว่า Black Widow นะครับผมเลื่อนฉายไป 6 เดือนนะครับ ก็เท่ากับว่าเราเนี่ยนะครับผมจะได้ดูกันกลางปีหน้านะครับ ก็คือวันที่ แตนวันที่ 7 เดือนพฤษภาคมปี 2021 นะครับ แล้วต่อจากนั้นนะครับผมตัวของแชงชีเนี่ยเลื่อนมาวันที่ 9 เดือน 7 นะครับผมก็คือกรกฎาคมปี 2021 แต่มันก็เป็นข้อดีตรงที่ว่าเราจะได้ดูหลายเรื่องติดกันไง ดู Black Widow เสร็จอีก 2 เดือนดูแชงชีต่อ แล้วต่อจากนั้นนะครับผมอีก 4 เดือนนะครับ เป็นเดือนพฤศจิกาเนี่ยเราจะได้ดู Eternal กันนะครับ Eternal จะไปฉายในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2021 นะครับ ก็เรียกได้ว่า 3 เรื่องแบบจุกๆกันไปเลย แต่ตอนนี้ก็ต้องรอแบบเงียบเหงากันไปก่อนนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวปลายปีเนี่ยน่าจะมีซีรีส์ WandaVision มาให้ทุกคนได้ดูเลยครับ ก็ต้องรอดูกันไปว่ามันจะมีการเลื่อนหรือมีการปรับเปลี่ยนตารางอะไรกันอีกไหม และนี่ก็คือการแจ้งข่าวร้ายของ MCU นะครับว่ามีการเลื่อนอีกแล้ว แต่ผมเชื่อว่าแฟนคลับทุกคนเนี่ยเข้าใจได้เลยครับว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยอะแล้วมันก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนด้วยประเทศไทยเราอาจจะไม่ได้เห็นถึงผลกระทบมาก แต่ทั่วโลกเนี่ยนะครับผมเขายังคงระบาดกันหนักอยู่ครับ ก็เลยไม่สามารถฉายได้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วย หากใครมีข้อมูลเสริมอะไรอยากจะพูดอะไรขึ้นมาเนี่ยก็คอมเมนต์บอกมากันได้เลยนะครับ ยังไงก็รับฟังทุกคอมเมนต์นะครับผมยังไงเราก็เป็นพวกเดียวกันอยู่แล้วเนาะไม่ว่าคุณจะชอบ DC หรือไม่ว่าคุณจะชอบ Marvel นะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในเรื่องนี้ดี และแฟนคลับพร้อมจะสู้ และผ่านกับวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันครับผม วันนี้ลาแล้วครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ